สวัสดีและกะสบายดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มาพบมาพ้อกับเซียงใจภูไทพาเลาะอีกเช่นเคยและเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเลาะชมภาพบรรยากาศของตลาดนัดวันอาทิตย์มีนบุรีครับ จะมีสินค้าหลายหลากมากมายพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไปทางเลอ ก็ย่างมาเลาะที่ตลาดมีนนี่แหละครับ เอาภาพบรรยากาศของเช้าวันอาทิตย์ ก็ยังเช้าอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ยังมีทันได้ลูกค้าหลาย คนก็มีทันย่างพอกระดอครับ สินค้าก็หลายหลากมากมายพี่น้องครับ นี่คือตลาดนัดวันอาทิตย์ครับ เอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชม คือเก่าและเช่นเคยครับ โซนนี้จะเป็นโซนทางโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย ขายเครื่องเสียงแน่ก็มีทางนี้ เคสโทรศัพท์ โซนอิเล็กทรอนิกส์ครับโซนนี้ โซนมาทางนี้ก็จะเป็นโซนตลาดนัดแหละได้พี่น้องครับนี่ โซนนี้นี่ ตลาดนัด มีหลังคาพร้อม มีต้องย้านฮ้อนครับ ฝนก็มีย้าน ฮ้อนก็มีย้าน ย้านแต่ไม่ได้ขายแม่ค้าว่า อันนี้ก็เป็นรองเท้าครับ ราคาก็มีแพงพี่น้อง หันมาทางพี้ก็จะเป็นสินค้ามือสองครับอันนี้ สินค้ามือสองแบกระดิน เสื้อผ้าหน้าแพรก็มี จานชามเซรามิก หลายหลากมากมายพี่น้องเอ้ย นี่คือตลาดมีนบุรีครับ สินค้าหลายหลากมากมาย ก็เป็นยังเช้าอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ยังมีทันได้ลูกค้า ยังมีทันได้คนย่างพอกระดอ หันมาทางพี้ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าหน้าแพรแหละได้ครับ เสื้อผ้าหน้าแพรหลายหลากมากมาย หลายสีหลายสัน ราคากะมีแพงครับ ราคาถูก มันจะเป็นเสื้อกันหนาว 79 บาทครับ มีเสื้อผ้าสวยๆ งามๆ ตัวละ 50 60 ครับ นี่ 50 บาท สวยงามพี่น้องครับ เป็นเสื้อเชิ้ต เชิ้ตแขนสั้น เนื้อผ้าดีครับ โซนทางนี้จะเป็นกางเกง กางเกงขาสามส่วนครับ 50 บาทครับ หลายสีหลายสันพี่น้องเอ้ย มีหลายสีเฮอเลอะ นี่ครับ เสื้อผ้าหลายโซนนี้ครับ โซนนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าหน้าแพร จะมีกางกงกางเกงครับ ตัวละ 99 บาท กางเกงยีน กางเกงขาสามส่วน เสื้อผ้า โซนทางนี้ตัวละ 100 ครับ สภาพดี บรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดวันอาทิตย์มีนบุรีครับ เสื้อแขนยาวพี่น้อง 79 บาทครับ โอ้ สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ 79 เอามาใส่วิ่งออกกำลังกายก็ได้ ใส่กันหนาวก็ได้ครับ สีสันหลายหลากมากมาย ราคาก็จับต้องได้ครับ 39 บาทครับ มีหลายสีหลายสัน มีหลายราคาเฮอเลอะพี่น้องเอ้ย กางเกงยงกางเกงยีน เสื้อผ้า เสื้อแขนสั้นแขนยาวมีเบิด โซนนี้แขนยาวครับ ตัวละ 20 40 ก็มี โอ้ หลายหลากมากมายเลยพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้า มีแต่ตัวสวยๆ งามๆ มาโซนทางพี้ก็จะเป็นโซนขาย อันนี้จะเป็นผ้าขนหนูพี่น้องครับ ผ้าขนหนู อันนี้จะเป็นเครื่องกรองน้ำครับ ราคาไม่แพงครับ อุปกรณ์โทรศัพท์ครับอันนี้ มาทางพี้จะเป็นสินค้ามือสองแบกระดินครับ ทางพี้ โซนทางนี้ ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้องครับ โอ้ ตลาดกว้างขนาดครับ แต่ว่าคนกะลูกค้าก็ยังมีทันมาหลายครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงเช้าอยู่ครับ เสื้อตราสัญลักษณ์ เสื้อเหลืองครับ ตราสัญลักษณ์ สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าครับ อยู่ตลาดนัดมีนบุรี เสื้อแขนโยงแขนยาว แขนส่งแขนสั้นครับ กางเกงยีน นี่คือบรรยากาศครับ เอามาฝากมาต้อนพี่น้อง บรรยากาศก็เยอะเงียบๆ แหน่จักหน่อยครับ
สอบถามได้เลยจ้า
น่าจะเป็นยามเช้าแน่ ลูกค้าก็มีทันมากะดอ
เชื้อเชิญไปรับประทานอาหาร หลังจาก
โซนนี้จะเป็นขายเคสโทรศัพท์ครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับโทรศัพท์ เลาะไปเลาะมากะมาทางพี้กะเสื้อผ้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ เพราะว่าเป็นตลาดนัดเสื้อผ้าครับ หลายครับ บางร้านก็มีทันเปิด หรือว่ามีเปิดก็เป็นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังมีทันเอาผ้าคลุมออกเลย ยังคลุมร้านอยู่ เสื้อสวยๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย สวยงามทั้งนั้นเลยครับ บรรยากาศตลาดมินครับ เอามาฝากมาต้อนพี่น้อง เฮอพี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมครับ ตัวละ 100 150 นี่จะเป็นเสื้อผ้าใหม่ละมั้งพี่น้องครับนี่ เสื้อผ้าใหม่ สภาพดีก็จะมีราคาแน่กะประมาณ 100 ครับ 120 ก็มี นี่แหละครับพี่น้องครับ ตลาดมีนบุรี ช่วงนี้ก็ยังเงียบๆ เหงาๆ แน่จักหน่อยพี่น้องครับ แต่ก่อนคึกคักคึกคื้นแต่ตั้งแต่เช้าครับ ตลาดมีนบุรี แต่มายุคนี้สมัยนี้มันกะเยอะเงียบแน่จักหน่อยครับ กะจะประมาณนี้ครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ผมกะขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไป สุดท้ายนี้ผมกะขอสวัสดีครับผม